大家好，除夕快乐，龙年大吉，平平安安，开开心心。สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราพาดูบรรยากาศของฮากงต้าแล้วก็รอบๆในช่วงตรุษจีนนะคะ คือร้านค้าเนี่ย ปิดหมดตลาดปิดเลย แล้วก็เขารีบกลับบ้านไปก้วนเหนียนกัน เพราะว่าตรุษจีนเนี่ยเป็นเหมือนปีใหม่ของจีนเนาะสำหรับ เด็กหอเนาะก็จะได้คูปองอาหารทุกคน กินอาหารฟรี10 มื้อ ก็คือเขาจะมีเรียงบอกเลยว่า มื้อไหนบ้าง แล้วก็ไปที่โรงอาหารก็ยื่นคูปอง1ใบ แล้วก็ได้อาหารฟรี1มื้อเลย สำหรับวันนี้บรรยากาศก็จะเหมือนกับ เรียกว่าอะไรเนี่ยเทียบบ้านเราก็จะเป็นลอยกระทง เพราะว่าเดินเดินไปก็จะได้ยินเสียงประทัดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศเล็กน้อยฝากกันทุกคน แล้วไป ดูกันว่าเขาเลี้ยงข้าวอะไรเด็กหอนะคะ ก็เป็นอย่างเงี้ยไป10 มื้อเลยทุกคนกินฟรีเช้ากลางวันเย็น วันนี้เป็นมื้อแรก ไปชมกันเลยค่ะ ร้านค้าก็คือ ปิดกันเงียบเลย บรรยากาศช่วงตรุษจีนจะ เงียบๆทุกคนแล้วก็จะมีเสียงพลุ เหมือนลอยกระทงบ้านเราเลย คือเดินไปทางไหนก็ได้ยินแต่เสียงแบบพลุหรือประทัด ตอนที่ถ่ายเนี่ยเป็นช่วงเย็นนะคะบ่าย 4:30 บรรยากาศก็จะ ดูเหมือนเงียบแต่ว่าจะมีเสียงพลุดังอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งวันเลยวันนี้ ซึ่ง โรงอาหารอยู่ข้างหน้าเราแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปชมข้างในโรงอาหารกันดีกว่า ถึงโรงอาหารแล้ว อันนี้คือโรงอาหารนะคะ ที่เรากำลังจะไปทานกัน แล้วก็ อันเนี้ยคือด้วยความที่ฮากงต้ามี2วิทยาเขตคน อันนี้เป็นบัสที่พานักเรียนจากวิทยาเขต2มา แล้วก็พากลับวิทยาเขต2สำหรับมาทานข้าว ด้วยความที่วันนี้เป็นวันแรก เขาก็เลยให้มากินที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าก็คือวิทยาเขต2ก็มีโรงอาหารเปิดแล้วเหมือนกัน โรงอาหารในช่วงตรุษจีนก็ปิดนะ แต่ว่าก็จะมีโรงอาหารที่เปิดสำหรับนักเรียนอยู่ด้านบนทุกคน นี่คือ โอเค เราจะขึ้นไปกินที่ชั้น3นะทุกคน บรรยากาศก็จะ แดงๆวิบวับวิบวับรับปีใหม่ เดี๋ยวเราก็จะยื่นบัตรให้เขา พอเรายื่นบัตรให้แล้วเขาก็จะให้ ลูกอม1ถุงด้วย ว้าวมา ก็จะเป็น ลูกอมต่างๆเยลลี่ด้วยขนมสำหรับเด็กนักเรียนนะคะรับปีใหม่ เราไปกินกันนะ โอ้วันนี้จัดใหญ่เพราะว่าเป็นวันเปิด ต้อนรับปีมังกร นี่ ก็จะมีเวทีบรรยากาศการแสดงแล้วก็อาหารในบุฟเฟ่ทุกคนก็ตักเองเลย โอ้อลังการมากเลย อาหารก็คือมาเลือกตักเองเลยนะทุกคน ก็ เขาก็เติมเรื่อยๆ คืออาหารแล้วก็เราก็เลือกโต๊ะแล้วก็มานั่งตักไปนั่งกินได้ แน่นอนว่าเรามีจานแล้วแต่เราก็ เลือกคีบของกินที่อยากได้แล้วก็ไปนั่งกินได้เลย โอเค แน่นอนว่า อย่างเรานั้นเด็กกำลังโต ต้องกินเนื้อสิ เอ้ยต้อย เอาล่ะ ไปแล้ว ก็ ถุง ถั่ว คือ หัวชา บรรยากาศตรุษจีนของเด็กนักเรียนที่ฮากงต้าก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน รอบๆข้างเนี่ยถึงจะปิดแต่ว่าโรงอาหารน่ะ กินฟรีไป10 มื้อ แล้วก็ เดินไปรอบๆมหาลัยก็จะมีแต่พลุจุดเต็มไปหมด อารมณ์ feel ลอยกระทงบ้านเรา ขอบคุณที่ติดตามเสียงเต้นในชื่อให้อยากเข้าไปค่ะ ใจเจียนค่ะ